ชาวศุกร์คะพลังงานชีวิตของคุณได้เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ของดาวจันทร์ดังนั้นวันนี้ชาวศุกร์จะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นและชอบที่จะเข้าไปดูแลคนอื่นอยู่เสมอแต่ส่วนตัวแล้วชาวศุกร์วันนี้คุณเองก็เป็นคนที่น่าทนุถนอมคนอื่นเขาก็มีความเอ็นดูคุณอยู่แล้วนะเพราะพื้นฐานชาวศุกร์เป็นคนที่มีความประนีประนอมและเข้าสังคมได้เก่งอยู่แล้วใช้จริตของคุณในทางมุมดีคือมีน้ำใจให้คนอื่นและคุยกับคนอื่นด้วยความ ประนีประนอมการคุยแล้วทำให้วงสังคมนั้นมันดูสดใสเนี่ยมันจะเป็น ที่เรื่องที่ดีสำหรับชาวศุกร์นะคะพลังงานทางด้านดีพลังงานที่มันไม่ดีหน่อยตรงที่ว่าบางครั้งคุณใส่ใจความรู้สึกคนอื่นคุณยอมเสียสละความรู้สึกของตัวเองคุณลืมถามความรู้สึกของตัวเองมัวแต่ให้ความสำคัญกับคนอื่นนี่แหละเป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ มาเรื่องของการเงินการเงินของคุณเอง มันอยู่ในขั้นที่บริหารจัดการได้อย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะและการเงินแบบนี้จะได้จากการทำงานที่คุณอยู่ในขั้นของการบริหารมากกว่านะและจะสามารถเห็นเงินได้ในวันต่อๆไปการเงินเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกไม่ได้มองเห็นเด่นชัดว่าจะได้เงินนะแต่อยู่ในขั้นที่คุณบริหารการเงินได้จะดีกว่าส่วนเรื่องการงานชาวศุกร์โดดเด่นมากในเรื่องการงานนะไม่ว่าจะทำอะไรวันนี้คุณมีโอกาสได้งานใหม่หรือคุณจับงานอะไรคุณก็จะทำมันอย่างดีที่สุดและผลงานออกมาเยี่ยมยอดมากเลยค่ะส่วนเรื่องความรักเป็นเรื่องที่นั่นแหละ บางครั้งคุณอ่อนไหวจนเกินไปนะจนทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ให้เราในขณะที่เราเทรักเขาไปหมดใจผลตอบรับมันกลับมาแบบนี้แล้วคุณก็มาน้อยเนื้อต่ำใจไงคะในเรื่องของความรักนี่แหละ ก็อย่าคิดแบบนั้นนะคนเขารักคุณแต่เขาไม่แสดงออกก็มีนะคะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะอย่ายึดมั่นในคำพูดดูในว่าคนคนนั้นเขาแสดงออกต่อคุณอย่างไรจะดีกว่านะคะ